หนึ่งงานนี้นะครับงานจาก Instinct นะฮะ featuring กับลูรานะครับกับเพลงที่ชื่อว่าที่สุดในโลกนะครับ
ครับผมอ่ะ
ชอบเพลงนี้มากคือ
ยาวไปฮะ
ด้วยด้วยเนื้อหาที่แบบว่าคือรักใครก็รักให้ที่สุดในโลกรักคนเดียวเลยนะครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นเพลงฮอตฮิตนะที่ติดหูใครหลายๆคนนะครับผมเออ
ใช่แล้วนะครับ Instinct เขาทำเพลงแนวดนตรีที่
ยังไงฮะ
ที่แบบแนวแบบว่า rock modern นะครับ
ร็อก modern นะอ่า
เข้าใจคำว่า rock modern
ประมาณไหนฮะ
ร็อก modern เนี่ยคือเป็นทันสมัยสาวทันสมัยคือดนตรีร็อกเหมือนเดิมแต่หนักแน่นแต่มี
อ่า หนักแน่น อ่ะฮะเพิ่มความทันสมัยเข้าไปอ่าโอเคฮะ
ผสมผสาน ใช่ ผสมผสานด้วยคีย์บอร์ดและอิเล็กทรอนิกส์ของเอ่อเสียงอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปนะครับ
ครับผม อือฮึ
สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีกันแล้วอยู่คุณกำลังอยู่กันที่นี่กับ Happy เอฟ เอ็ม จ้า
ครับผมโดยการดูแลของเราสองคนนั่นเองนะครับกับ
อยู่ ใช่แล้วถูกต้องนะครับ
หนึ่งนะฮะแล้วก็
แล้วก็ดีเจเกมกฤตพจน์พันเลิศนรากุลนะฮะ
ครับกับสามช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับเราครับ
ครับศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าครับ
ทาง เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์เจ็ดแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ สี่ห้าสาม ห้าห้าสามสามด้วยนั่นเองนะครับ
หรือดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เรดดิท ดอท เอฟ เอ็ม สแลช แฮปปี้ เอฟ เอ็มด้วยนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้จะได้ฟังกันทางแอปพลิเคชันด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมอ่า ฮะ
กับ ดับเบิลยู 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 ไม่ใช่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู สิ ระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android
แล้วก็ Android นะฮะอ่ะ
Android มีหลายมีหลาย Android ด้วยกัน
ครับผมหลายเวอร์ชันนะ
มีตั้งแต่หลายเวอร์ชันสี่จุดศูนย์ห้าจุดศูนย์หกจุดสาม
อืม อันนี้เนี่ยเราก็ ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะแต่
ใช่
สามารถรับชมแล้วก็รับฟังการจัดรายการกันแบบสดๆได้โดยผ่านแอปพลิเคชันนะฮะ
ใช่ ใช่เลย ใช่แล้วถูกต้อง
บนโทรศัพท์มือถือนะฮะจำพวกสมาร์ทโฟนนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ แล้วก็
iOS หรือว่า Android นะฮะอ่ะแต่
เอาง่ายๆว่า iOS เอาง่ายๆว่า iOS มาจาก iPhone iPad ด้วย
อ่า อ่าใช่แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ
อืม
Windows Phone เนี่ยยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับว่าจะรองรับหรือเปล่านะแต่
ครับ ครับผม
ไว้จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังชาว Happy เอฟ เอ็ม อีกหนึ่งรอบละกันนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน
จ้า
Happy เอฟ เอ็ม ของเรานั่นเองนะครับ
ครับผมถูกต้องเลยนะจ๊ะ
ครับผมอ่ะ
อ่ะ
และ topic ของเราฮะไม่พูดถึงไม่ได้เลย
อย่าลืมนะฮะคุณเคยโดนใครแกล้งเจ็บแสบที่สุดในชีวิตนะฮะ
ครับ อ่ะ เรามาดูทาง เอส เอ็ม เอส กันดีกว่าสักสองข้อความนะว่าเขาเจ็บแสบยังไงอ่ะ
ครับ ครับ อ่ะนมดินม
ข้อความแรกฮะให้พี่ก่อนเลย
ข้อความแรกนะครับจากน้องน้องกิ๊กนะฮะก็บอกว่าหนูเจ็บแสบที่สุดคืออกหักจากความรัก เจ็บที่สุด
อ่าฮะ
เจ็บแสบที่สุดเลยนะ
ครับผม อันนี้ของหนึ่งก็ใกล้เคียงกับของพี่เกมนะก็คือว่าเขาส่งเข้ามาบอกนะครับว่า
อ่าอ่าอ่า
เจ็บปวดนะฮะเวลาที่โดนแฟนเนี่ยบอกเลิกนะ
เออ อืม เออเออเป็นธรรมดา
โดยใช้เหตุผลว่า
อืมอืม
คุณดีเกินไป
เออพูดถึง
เออแต่แต่คือว่า
เออ
หนึ่งอยากจะแนะนำคุณผู้ฟังนะครับว่าถ้าคุณผู้ฟังเนี่ย
เออ
ได้ประโยคแบบนี้มานะ
เออเลิกไปเลย
นั่นก็คือ คุณดีเกินไป
อืม
คุณก็สวนไปเลยนะว่า
ว่ะ
เราเนี่ยไม่ได้ดีเกินไปหรอก
เออ
แต่เธอเนี่ยแหละที่มันเลวเองอ่าแน่นอนนะ
อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นคำแนะนำที่ถือว่า
อันนี้คือแบบ
กึ่งยิงกึ่งผ่าน
ออกตัวแรงนิดนึงอ่ะเออ
กึ่งยิงกึ่งผ่าน
<laughs> ครับผมอ่ะแล้วก็
อ่า
กิจกรรมฮะที่เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังชาว Happy เอฟ
ใช่
เอ็ม กันดีกว่านะครับอ่านั่นคืออะไรเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าเดี๋ยวกลับมาบอก
อุบไว้ก่อนใช่ไหมอ้าว
ใช่เป็นเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนละกันหนึ่ง
ก็ยังพอมีเวลาอยู่ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่เดี๋ยวหนึ่งงานนี้นะครับหนึ่งซิงเกิลใหม่งานจากพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มเมื่อวานนี้ก็เปิดให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเป็นหนึ่งเพลงที่
ครับ ฮะ ครับผมอันนี้คือไอดอลของพี่ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่และเป็นเพลงที่ดีมากตอนแรกพี่คิดว่าเป็นเพลงเออเร็วหรือเปล่านะฮะชื่อเพลงว่าเยาวราชนะฮะตอนแรกคือ
ครับผมเยาวราชนะฮะ
ที่ตอน
มีเป็ดขายนะฮะ
มีทุกอย่างขายครับ
<laughs> มีทองด้วย
อ่ะ ถ้านึกถึงเยาวราชน้องหนึ่งนึกถึงอะไรเออ
ทองฮะ
ทองถูกต้องฮะแน่นอนครับ
ทองหยิบทองหยอด
ไม่ใช่ทองหยิบทองหยอดทองที่เป็นรูปพรรณที่ขายบาทละสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่านะ
<laughs> ทองครับทองโอเคฮะ อะไรอย่างนี้อ่า
ส่วนพี่นึกถึงอะไรรู้ไหมนึก
ไม่รู้ฮะ
นึกถึงอาหาร
ครับเป็ด
มะหมี่กับอ่ามะหมี่จับกัง
มีหยกปะ
ไม่ใช่หมี่โยมมันเป็น
สีเขียวๆเส้นเขียวๆอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่สีเขียวมันเป็นบะหมี่แบบว่าลวกในลวกในน้ำใช่ไหมลวกในน้ำแล้วเสร็จปุ๊บเอามาแช่เย็นมันก็เหมือนบะหมี่ทั่วไปแต่บะหมี่อันนี้คือแบบ
ยังไง อ่ะฮะ ครับ
คือเป็นเป็นแบบบะหมี่สดๆเลยแล้วชามโตมากแล้วก็ใส่เนื้อหมูมาประมาณสักสิบกว่าสิบกว่าชิ้นน่ะเออ
ครับ อ๋อที่ ในรูปรูปในโทรศัพท์มือถือพี่ใช่ไหม
อ่ะอันนั้นมันนั่นมันที่เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันแถว
ที่ ใช่ไหม ที่อื่นปะ อ๋อที่อื่น
แถวแถวบางแค ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนึงร้านนี้ก็ดังก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟบัตรคิว
อ๋อ ครับครับ อ๋อ ครับผม
เอ่อพูดถึงเยาวราชก่อนนะครับก็คือบะหมี่จับกังเนี่ยพี่เคยไปกินชามละประมาณสี่สิบห้าสิบบาท
ครับ ฮะคุ้มไหม
อิ่มเลยครับคุณผู้ฟังฮะ
อิ่มเลยใช่ไหมฮะ
อิ่มเลยคือกินแบบยังไงอ่าไปกินกับเพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนพี่ผู้หญิงนี่กินไม่หมดต้องต้องยกมาให้พี่เคม
อืม ยังไงฮะ พี่เกมนี่คือสุขาภิบาลใช่ไหมฮะ <laughs> คอยเก็บของเหลืออะไรอย่างนี้เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วนะฮะ
พูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวอีกอีกที่หนึ่งนะฮะที่พี่เคยไปกินนะครับก็คือแถวบางแคก๋วยเตี๋ยวบัตรเย็นตาโฟบัตรคิวนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าอร่อยมากมีต้มยำมีเย็นตาโฟเอาง่ายๆครับร้านนี้
<laughs> ครับ อ่าฮะ ครับเออ เออ ยังไงฮะ อร่อยสุดๆเลยใช่ไหม
อร่อยสุดๆจริงๆแล้วร้านนี้แปลกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมมีโต๊ะนั่งกินแค่สามโต๊ะเท่านั้นครับอยู่ริมถนน
สุดๆเลยฮะโอเค ยังไงฮะ ครับผม ที่แปลกไปกว่านั้นนะฮะคือพี่เกมมีกินนั่นเอง
ถูกต้องฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเราก็นอกเรื่องกันมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมอ้าวเหรอโอเคครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่จบคือ คือคือแบบว่า
ยังไงฮะ
จะเวลาจะซื้อกลับไปทานที่บ้านหรือไม่ก็
ครับ
หรือว่าทานที่นี่ต้องได้รับบัตรคิวถ้าสมมุติว่าจะกินที่นี่ด้วยแล้วต้องซื้อกลับบ้านก็ต้องรับรับสองใบ
อ่ะฮะ ครับ ครับผม
เข้าใจไหมคือกติกา
อ่า get get โอเค
ของ กติกาที่นี่เดี๋ยวว่างๆนะฮะจะพาน้องหนึ่งเนี่ยไปโซโล่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
เย็นตาโฟบัตรคิว
ฟรีหรือเปล่าครับ <laughs> อ๋อฟรีนะพูดออกอากาศแล้วนะ
เลี้ยงเอ้ยไม่
on air แล้วด้วยนะ
ไอ้ไอ้ไม่เดี๋ยวไม่ได้พูดอะไรเลยฮะผมล้อเล่นเนี่ย
คุณผู้ฟังเนี่ยคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นพยานได้นะเออ
อ๋อ
เป็นผู้ใหญ่แล้วพี่พูดคำไหนต้องคำนั้นเอออ่ะเรานอกเรื่องกันมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมเราจะต้องมาขอขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนรายการที่ใจดีของเราก่อนนะครับในช่วงนี้อ่ะมีใครกันบ้างเอ่ย
เออโอเค จ้ารู้แล้ว ใช่ ครับผม อ่ะ
ผมโยนให้พี่อ่ะอ่ะอันดับแรกนะฮะก็จะมีสแตมฟอร์ดนะฮะมหาวิทยาลัยที่เปิดใหม่นะครับผมแต่คุณภาพเนี่ยมากจริงๆนะครับผมอ่ะรวมไปถึงกับ
<laughs> ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้วแล้วก็ขอบคุณ ขอบขอบคุณบริษัทหอแว่นกรุ๊ปด้วยละกันนะครับแน่นอนตอนนี้เขามีโครงการด้วยเออ
ครับผม นั่นก็คือโครงการบุญตานะฮะที่เชิญชวน
ใช่บริจาค บริจาคดวงตานะครับบุญตาบริจาคดวงตานะครับสำหรับลูกค้าที่แสดงความจำนงบริจาคดวงตาที่ร้านหอแว่นนะครับก็
ใช่ใช่ใช่
จะได้รับส่วนลดเยอะแยะมากมายได้รับสิทธิพิเศษเยอะ
สรุปเลยนะคือว่าโครงการนี้เนี่ยมีชื่อโครงการว่าโครงการบุญตาแล้วก็
อืม อืม
โครงการนี้เนี่ยเขาจะเชิญชวนคุณผู้ฟังนะครับให้มาร่วมบริจาคดวงตารวมไปถึงแว่นตากันแดดด้วยนะครับผมสำหรับ
อืม ครับผม อ่า ใช่ถูกต้องนะฮะ
ผู้ที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้นะครับก็จะ
ครับ
ได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายจากบริษัทหอแว่นกรุ๊ปจำกัดด้วยอ่ะอาทิเช่นส่วนลดนะเออแล้วก็บัตร
เออเออเออ ใช่ถูกต้องครับ อ่า
วี ไอ พี card อะไรอย่างนี้
และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวกลับมาเล่ารายละเอียดให้ฟังดีกว่าเนาะอุบไว้แค่นี้กัน
ครับผม เล่าไปเลยดีกว่า
อ่ะ
คือว่าโครงการนี้เนี่ย บริษัทหอแว่นกรุ๊ปเนี่ยเขาร่วมมือกับสภากาชาดนะอ่าตามรายละเอียดที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็สามารถร่วมบริจาคกันได้สองช่องทางนะครับที่ร้านหอแว่นทุกสาขา
ครับ ครับ เอาโอเคอ่ะ ครับผม หรือ หรือ
หรือ Butter Vision ทุกสาขาครับผมนี่ก็คือสองช่องทางในการร่วมบริจาคนะครับอ่าแล้วก็
โอเคครับ ใช่แล้วถูกต้องนะครับ เดี๋ยวไปพักไปฟังเพลงก่อนดีกว่านะครับงานจาก
จบแล้วครับพี่คือ
จบแล้ว
อันนี้คือเราขอขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนรายการของเราเนี่ยจบสิ้นแล้วนะ กับโครงการดีๆนะครับสำหรับช่วงหน้านะฮะเราก็จะมีข่าวๆนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังชาว
ใช่ถูกต้องครับ
Happy เอฟ เอ็มนะครับโดยดีเจเกมนั่นเองเออ
ใช่กับกิจกรรมก่อน ใช่กับกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับหนึ่งเพลงนี้นะฮะหนึ่งซิงเกิลใหม่งานจากพี่แมวจุลศักดิ์ปานพุ่มครับ
ครับผม ครับผม
กับเยาวราช
ฮะ
เสร็จแล้ว
ช่วงต่อไปช่วงต่อ